รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคลิปพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ จันทร์ครุสุริยาครับที่โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ครับ ได้เกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่าจันทร์ครุสุริยาขึ้นนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสนะฮะดาวอาทิตย์และดาวจันทร์นั้นมาร่วมเรือนกันอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นภพปุตตะของท่านนะครับ โอ้ยการที่ใครก็ตามนะครับ ถ้ามีดาวเดิมนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถือว่ายอดถือว่าเยี่ยมมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะคิดเริ่มทำอะไรนะครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับการลงทุนระยะสั้นระยะยาวอะไรต่างๆ มันดีอ่ะ มันดีบริวารอะไรต่างๆ ก็โอเคมากๆเลยอ่ะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยดาวคือเป็นเป็นดาวโดยตรงของตัวท่านเลยนะ เพราะดาวพฤหัสนี่เป็นดาวประจำตัวของท่าน ดังนั้นเนี่ยจังหวะที่ความเป็นราชาโชคของดาวประจำตัวมาเกิดขึ้นในภพที่ไม่ใช่ภพเสียเนี่ยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวข้องกับการริเริ่มนะเกี่ยวข้องกับการทำอะไรต่างๆที่ดีเนี่ยโอ้ยผมบอกได้เลยว่ามันมันยอดเยี่ยมอ่ะมันยอดเยี่ยมและมันเยี่ยมยอดจริงๆนะครับนะความเป็นสุภะนะครับก็เกิดขึ้นด้วยอืม สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็จังหวะตรงนี้เนี่ย หลายๆท่านก็คงอยากมี แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่จะมีดาวเดิมเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับนะมันก็ถึงจะไม่มีดาวเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราก็อาศัยจังหวะดาวจรได้เนาะนะจังหวะดาวจรที่ดีที่มีประโยชน์เนี่ยก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ แต่ต้องไปเช็คหน่อยนะว่าพฤหัสอยู่ตรงไหนนะครับก็การเช็คว่าพฤหัสอยู่ตรงไหนในจังหวะต่อไปเนี่ยก็ต้องรบกวนครับให้ไปตรวจลัคนาราศีนะครับ ก็เข้า Google นี่นะครับ ก็พิมพ์ว่าต้องการตรวจลัคนาราศีก็จะมีทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ที่เขาจะให้ตรวจลัคนาราศีฟรีๆนะครับ ก็แค่กรอกวันเดือนปีเกิดนะฮะเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดลงไปนะฮะก็จะ ทราบลัคนาราศีแล้วก็จะทราบตำแหน่งดาวเดิม ทีนี้ลองดูสิครับว่าตำแหน่งของพฤหัสเดิมของท่านเนี่ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็จังหวะต่อไปเนี่ยเรียกได้ว่าเราไปดูที่ภพปัตตนินะครับ เพราะว่าในจังหวะตรงนี้เนี่ยนะฮะในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาเนี่ยนะฮะแน่นอนครับ อาทิตย์ก็จะต้องจรไปเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดก็จะจรไปเจอกับพฤหัสเดิมของท่านนะครับ การจรเคยเจอกับพฤหัสเดิมของท่านหากที่ภพนั้นเนี่ยมีจันทร์เดิมอยู่ด้วย แล้วก็โอ้โหจะเกิดความเป็นจันทร์ครุสุริยาขึ้นในภพปัตตนิเลย ทีนี้เนี่ยถามว่าดีอย่างไร โอ้โห มันก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะมหาเสน่ห์กันเลยทีเดียวนะครับผม ตัวท่านก็จะเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบนะครับแม้มันเป็นภพแห่งความรักนะเป็นภพแห่งการเอ่อเขาเรียกอะไรทำให้เกิดการพูดคุยคู่ค้าคู่สัญญาอะไรต่างๆนะครับการที่ท่านจะทำการค้าเนี่ยแน่นอนการเจรจาการที่เรียกว่าตัวเองเนี่ยดูดูแล้วเป็นความน่านิยมชมชื่นนะนะฮะมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว สำเร็จโดยง่ายนะครับสำเร็จโดยง่ายคือจันทร์ครุสุริยาเนี่ยถ้าใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่จะทำเนี่ยมันจะสำเร็จง่ายฮะเขาเรียกเหมือนลงแรงแค่ครึ่งเดียวนะแต่ว่าตัวเราเนี่ยจะทำให้งานการอะไรต่างๆเนี่ยมันสำเร็จได้ง่ายได้กำไรมากนะครับโอ้ยิ่งถ้าเกิดใครมีดาวพื้นฐานดีๆเนี่ยนะครับทำอะไรในจุดนี้ช่วงนี้ตรงนี้นะฮะในความเป็น จันทร์ครุสุริยาเนี่ยนะฮะโอ้ยผมบอกได้เลยครับกำไร นะครับกำไรแล้วก็ความง่ายครับความง่ายคือจริงๆแล้วช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็ในภพอริเนี่ยก็จะมีดาวมฤตยูอยู่นะครับไอการที่มีมฤตยูอยู่ในอริเนี่ยถ้ามันทำให้อุปสรรคปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะมันมีความผันแปรไปเรื่อยนะครับผันแปรไปเรื่อยแต่ก็ต้องอาศัยความแข็งแกร่งนะครับของตัวท่านนะครับความเป็นพฤหัสของตัวท่านนะครับคือความเป็นพฤหัสเนี่ยก็คือปัญญาตรงๆเลยนะในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับเรื่องราวอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบนะฮะทำให้ตัวเราเนี่ยเกิด เขาเรียกอะไรความยากขึ้นนะแต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าจากตำแหน่งดาวในลักษณะประมาณนี้ตรงนี้เนี่ยนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมก็ยังมองว่าพอจะสู้ได้อยู่นะฮะพอจะสู้ได้อยู่เพราะอะไรเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย ตัวพฤหัสเองมีความเป็นราชาโชคอยู่ขั้นหนึ่งนะตรงนี้เนี่ยยาวไปปีหนึ่งนะกว่าจะเอ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายเนี่ยก็ต้องนู่นนะสามสิบเมษายนปีหกเจ็ดนะดังนั้นเนี่ยเราตีไปเลยว่าปีหนึ่งเนี่ยเป็นปีที่เรียกได้ว่าเป็นปีทองของท่านนะไม่ว่าท่านจะริเริ่มท่านจะทำอะไรต่างๆเหล่านี้การจะได้รับสนับสนุนจาก ลูกน้องบริวารนะฮะ follower <laughs> ด้วยนะนะเพราะว่าเขาคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคนที่คอยมาสนับสนุนคอยมาช่วยเหลือเกื้อกูลท่านจะง่าย นะจะง่ายนะครับก็ขออย่างเดียวครับทำตัวของเราให้พร้อมทำตัวของเราให้เรียกว่าเพิ่มพูนความสามารถเข้าไปในช่วงตรงนี้นะครับ ความเป็นพฤหัสเนี่ย มันเรียกว่าเราต้องขวนขวายหาความรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเรารู้เพียงแต่ว่าถ้าเราขวนขวายหาความรู้เนี่ยความรู้ที่มีเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในการดัดแปลงทำให้เกิดสิ่งต่างๆได้ง่ายบางเรื่องเนี่ยนะฮะ เอ๊ะอยู่ดีๆเหมือนรู้เองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นการที่เกิดการหลอมรวมประสบการณ์กับหลอมรวมเข้าความรู้ใหม่ๆที่เราเอ่อ สรรหาแล้วก็ทำให้เกิดมันจะเกิดปรากฏการณ์หลายอย่างซึ่งเป็นตัวช่วยนะฮะซึ่งเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าเหมือนไม่ตั้งใจแต่ มันมาเกิดนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่า สำหรับช่วงเวลาตรงนี้ชาวลัคนาราศีธนู พยายามให้มากครับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เป็นอืม นะ ทำแล้วเท่าไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสจะได้เยอะพอสมควรรายจ่ายมีครับรายจ่ายมีแต่ว่า รายรับผมเชื่อว่าดูแล้วมากกว่าเพราะว่าในจังหวะที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็คงจะได้มาไม่น้อยครับโหหลายท่านนี่ก็เรียกว่าไงอะสังหาและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้กันมาเต็มๆนะฮะจังหวะที่ ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ที่ภพพันธุนะฮะแล้วเป็นเกษตรนี่ด้วยผมบอกได้เลยครับบ้านบ้านรถนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าปกติมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ผ่านมาโอกาสที่จะได้มีแต่ทีนี้จังหวะตรงนี้แหละจะเป็นจังหวะที่ท่านจัดการกับภาระต่างๆเหล่านี้ได้นะครับหมายรถมันก็ไม่ได้ซื้อกัน นะเราไม่ต้องผ่อนนะก็เท่านี้จังหวะเนี้ย เงินผ่อนเงินอะไรต่างๆหาง่ายแล้วล่ะไม่ยากแล้วล่ะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ใช้ความคิดใช้สติปัญญาให้เต็มที่เรื่องราวอะไรต่างๆตรงนี้ทุกอย่างจะผ่อนคลายไม่ต้องกังวลครับ จังหวะดาวถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเกิด ภาวะเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ขอเพียงท่านตั้งสติให้ได้นะฮะทุกอย่างที่ท่านจะจัดการเนี่ย มันมันง่ายผมบอกได้เลยมันง่ายไม่ยากไม่ยากจนเกินไปครับก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างไม่ยากเย็นจริงๆเลยนะครับผม